ข้อมูลทั่วไป กศน.ตำบลก้านเหลือง ตั้งอยู่ที่บ้านก้านเหลืองหนองแวง หมู่ สิบสอง ตำบลก้านเหลือง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น โดยได้รับงบประมาณจัดสรรจากส่วนกลาง ในการก่อสร้างอาคาร มีพื้นที่ทั้งสิ้นจำนวน สอง งาน กศน.ตำบลก้านเหลือง มีบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้การบริหารงานโดย นายชิษณุพงษ์ชัยสิทธิเสนา ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแวงน้อย ซึ่งเป็นผู้ให้คำแนะนำ ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ โดยมีบุคลากรปฏิบัติงานทั้งหมดจำนวน สี่ คน คือ หนึ่ง นางสาวกัญญาภัค อังวะ หัวหน้ากศน.ตำบล สอง นายปุณณ์ นาอุดม ครูกศน.ตำบล สาม นางรัชดาวรรณ อามาตย์ ครูศูนย์การเรียนชุมชน และ สี่ นางสุรีพร นาอุดม ครูศูนย์การเรียนชุมชน ผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไตรมาสที่ สาม และ สี่ กศน.ตำบลก้านเหลือง มีการจัดทำแผนปฏิบัติการและดำเนินการตามที่กำหนด สรุปและรายงานผลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หนึ่งจุดหนึ่ง กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง การทำเจลล้างมือต้านไวรัส หนึ่งจุดสอง ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมง ช่างไม้เบื้องต้น สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สองจุดหนึ่ง อบรมให้ความรู้ด้านการจัดการศึกษาออนไลน์ สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน สามจุดหนึ่ง โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลก้านเหลือง ได้จัดตั้งบ้านหนังสือชุมชน มุมหนังสือเรียน แหล่งเรียนรู้กศน.ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และส่งเสริมการอ่านของคนในชุมชน กศน.ตำบลก้านเหลือง ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนดังนี้ ร่วมพิธีลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ณ สวนป่าบ้านหนองสะแบง ตำบลละหานนา โครงการล้านเมล็ดพันธุ์ สธ.ห่วงใยต้านโควิด โดยมีการปลูกพืชสมุนไพรต้านโควิด เช่น ฟ้าทะลายโจร ขิง ข่า กระชาย เป็นต้น มีการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง โครงการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน สอง ประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษากศน.ตำบลก้านเหลือง สาม โครงการเสริมสร้างเครือข่ายดำเนินการตามค่านิยมวัฒนธรรม การเมืองในระบอบประชาธิปไตย สี่ จัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลกศน.ตำบล ดี เอ็ม ไอ เอส ห้า จัดทำเว็บไซต์ศูนย์ข้อมูลคลังความรู้ประชาชน Thailand Knowledge Portal ความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำโรตีกรอบสมุนไพร บ้านก้านเหลืองหนองแวง หมู่ สิบสอง กศน.ตำบลก้านเหลือง มุ่งพัฒนาให้คนในพื้นที่ได้รับการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ รวมถึงการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เพื่อให้เกิดสังคมฐานความรู้และการมีอาชีพอย่างยั่งยืน ขอบคุณครับ